สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ channel ของ Insufoam ครับ วันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับการปรับระดับพื้นด้วย EPS Foam ครับ ด้วยคุณสมบัติที่ดีของ EPS Foam มีน้ำหนักที่เบาสามารถยกเคลื่อนย้ายได้ง่ายสามารถตัดแต่งได้ มีความยืดหยุ่นสูงจึงทำให้ EPS Foam เป็นทางเลือกที่ดีในการนำมาใช้แทนหินและทราย ในวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูขั้นตอนการติดตั้งโฟมปรับระดับพื้นครับ
1
ขั้นตอนแรกจะต้องปรับพื้นเดิมให้เรียบก่อนที่ใช้โฟมแผ่นในการปรับระดับพื้น
2
วางโฟมแผ่นบนพื้นเดิมโดยการวางแบบนำโฟมแผ่นมาวางต่อกันให้เต็มพื้นที่
3
วางตะแกรงไวเมดโดยใช้ลูกปูนหรือก้อนอิฐหนุนตะแกรงไวเมดไว้เพื่อให้อยู่ตรงกลางเมื่อเทคอนกรีต
4
ตั้งระดับความหนาที่จะเทคอนกรีตความหนาขึ้นอยู่กับการใช้งานถ้าเป็นพื้นอาคาร 7-10 เซนติเมตร พื้นถนน 20-25 เซนติเมตร
5
เทคอนกรีตทับหน้าบนโฟมที่วางไวเมดแล้ว
6
ใช้เกรียงปาดปูนปาดคอนกรีตให้เรียบตามแนวระดับที่ตั้งไว้ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการปรับระดับพื้น หากท่านใดสนใจติดต่อ บริษัทไทยอินซูโฟมอุตสาหกรรมจำกัดสาขาสมุทรปราการ โทร 02 338 1155-7 หรือ 02 708 5753-4 บริษัทอินซูโฟมอุตสาหกรรม สมุทรสาคร จำกัดสาขาสมุทรสาคร โทร 034 119 813-4 ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของอินซูโฟม โปรดติดตามคลิปหน้าเราจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ